สวัสดีครับจิมิคุมะเองนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เที่ยวทิพย์มโนทริป อี พี หนึ่งเมืองเกียวโต มาแล้ว เที่ยวทริปมโนทริปนะครับ ซีรีส์ที่จะพาทุกคนไปเที่ยวทริปด้วยมโนทริปด้วย Google Maps กันนะครับ เมืองที่เราเลือกมานั้นก็คือเมืองเกียวโตนั่นเอง อี พี หนึ่ง เราจะไปเที่ยวกันที่ area สถานีรถไฟฟ้าเกียวโตนั่นเอง เราจะขอ spoil เล็กๆน้อยๆก่อนที่จะเข้าไปสู่คอนเทนต์หลักนะครับ สถานีบริเวณสถานีเกียวโตนี้มีที่เที่ยวทั้งหมด เจ็ด ที่ด้วยกัน เจ็ด เจ็ด ที่ด้วยกันนะครับ ซึ่งเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เราไปมโนทิปกันเลยอ้อคำเตือนในคลิปนี้จะมีการเปลี่ยนภาพอย่างวูบวาบวูบวาบหรือมีการหมุนกล้องอย่างรวดเร็วเนื่องจากฟังก์ชันของ Google Maps นะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เราจะพยายามตัดฉากวูบวาบวูบวาบออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปมโนทิปกันเลย ตุ้มในคลิปนี้นะครับเราจะเที่ยวกันหนึ่งย่าน ย่านแรกที่เราจะเที่ยวกันก็คือเป็นย่านแรกที่เวลาเรามาเกียวโตเนี่ยเราจะต้องมาเจอที่นี่ก่อนเลย นั่นก็คือย่านสถานีเกียวโตนั่นเองนะครับ เกียวโต station อ่ะซูมเข้าไปเลยนี่ สถานที่ในย่าน area นี้นะครับ ที่เรา list เอาไว้เนี่ยจะเป็นสถานที่เที่ยวหลักๆ รวมถึงแลนด์มาร์คที่ไปเที่ยวกันนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ที่แรกสถานีรถไฟเกียวโต เกียวโตเอกินี่ตรงนี้ จริงๆสถานีรถไฟเนี่ยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ สามารถขึ้นไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำไม สถานีที่สถานที่ที่สองก็คือวัดโทจิ วัดโทจินะครับ สถานสถานที่ที่สามวัดนิชิฮงกันจิอ่าสถานที่ที่สี่ก็คือวัดฮิคาชิฮงกันจิ สถานที่ที่ห้าวัดโทฟุคุจิ สถานที่ที่หกฟูชิมินาริไทชะ ศาลเจ้าที่โด่งดังมากสำหรับคนไทยอะนะครับ แล้วก็สถานที่ที่เจ็ดก็คือเกียวโตทาวา เกียวโตทาวเวอร์นะครับ อยู่แถวๆนี้ เราจะมาเริ่มกันที่สถานที่แรกเลยนะครับ เกียวโตเอกินี่ซูมเข้าไป จางๆ นี่ สถานที่แรกนะครับ เกียวโต Station เกียวโตเอกินั่นเอง จริงๆ เกียวโตเอกิเนี่ย มีสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้าง unique เนาะ เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับเราอะ เราคิดว่าเวลาคนถ่ายรูปที่สถานีเกียวโตเนี่ย คนก็จะรู้อะว่าคือสถานีเกียวโต คือ คือสถาปัตยกรรมการก่อสร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เริ่มด้วยตัวหน้าสถานีเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มีตัวเกียวโต Station ซึ่งถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยดูแบบดูทันสมัยนะ อืม หลายๆคนอาจจะคิดว่าสถานีเกียวโตเนี่ยจะต้องแบบมีความแบบเก่าๆหน่อย antique นิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของเมือง ไม่ครับ สถานีเกียวโตเนี่ยทันสมัยมาก เราหันดูไปรอบๆอะเนาะ ปื๊ด สถานีเกียวโตเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้ามกับ อ่า หอคอยเกียวโตนะครับ ก็คืออยู่ตรงข้ามกับเกียวโตทาวเวอร์เลย แล้วก็ที่ที่เป็นแบบหลังคายาวๆเนี่ยจะเป็นป้ายรถเมล์ ซึ่งจะรวบเรียกว่าไงอะ เป็นท่ารถละกัน ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ เป็นท่ารถ ท่ารถเมล์ที่จะคอยวิ่งไปตาม ตามเส้นทางต่างๆ แล้วเราก็สามารถขึ้นรถเมล์จากตรงนี้ไปเที่ยวในสถานที่เที่ยวแลนด์มาร์คต่างๆ ได้ทั่วเมืองเลยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเห็นตัวนี้ไหมครับ Porta Dining Porta Dining เนี่ย จริงๆอ่ะ ก็คือโรงอาหาร <laughs> พูดว่าโรงอาหารก็ไม่ถูกดิ ร้านอาหาร ก็เราก็สามารถที่จะลงไป อ่ะ วืดวืด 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 ต้องขอขอบคุณ Google ด้วยนะครับ ที่มีเทคโนโลยีนี้ทำให้เราเหมือนได้มาเที่ยวด้วยกันนะครับ Porta Dining เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะสามารถลงไปเพื่อที่จะ อ่า ไปกินข้าวได้นะครับ และอย่างตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเห็นเขาบอก เนี่ยก็อันนี้ครับก็สามารถลงไปได้ ข้างล่างก็จะเป็นแบบร้านขายอาหารเหมือนเป็นห้างเลยอ่ะ แล้วจากข้างใต้ตรงนี้เนี่ย เดินไปกินที่ฟู้ดคอร์ทของห้างที่อยู่ใต้โรงแรมเกียวโตทาวเวอร์ได้อีกทีหนึ่ง ใช่ ตอนนั้นที่เราไปเที่ยวเนี่ย เราก็เคยเดินลงไปตรงนี้แหละครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เดินมั่วๆ จนไปเจอฟู้ดคอร์ทที่อยู่ใต้โรงแรมเกียวโตทาวเวอร์ แล้วก็ไปกินร้านอาหารที่นู่นกินเกี๊ยวซ่า กินชาฮั่งที่นั่นก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับผม โอเค เรากลับมาสู่เกียวโต Station เหมือนเดิมนะครับ ภาพที่ Google Map ไปถ่ายมามีความเหลือง เหลืองมาก โอเค เราจะเข้าไปข้างในได้ไหมเอ่ย มาครับ เราสามารถเข้าไปได้แล้วนะครับ นี่ นี่เราเข้ามาได้ นี่ ด้านในเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ นี่ไงที่เราบอกว่า ถ่าย ถ่ายตัว station ยังไงอ่ะ ก็จะ ก็จะแบบ คนก็จะดูรู้อ่ะ เพราะว่าหลังคามันเป็นแบบเนี้ย หลังคามันจะเป็นลักษณะเนี้ยครับ ถ่ายยังไงคนก็จะจำได้อ่ะ นี่ จางๆ นี่ แล้วก็ตัว station ข้างในนะครับ นี่ก็จะ ถ้าหลุดเข้าไปก็คือไปเป็นแบบชานชาลาละ แต่ว่าทางด้านนี้ อยากจะหันให้ดูทางด้านนี้ ตรงนี้เนี่ย คือห้างอีเซตัน ซูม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  นี่ห้างอีเซตันนะครับ ห้างอีเซตันก็คือห้างที่ เคยมาเปิดข้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วตอนนี้ก็ปิดตัวไปแล้วนะครับ ห้างอีเซตันที่นี่ปิดสองทุ่มนะ จำได้ว่าปิดสองทุ่ม นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะพยายามที่จะขึ้นไปข้างบนให้ได้นะครับ เพราะว่า อีกที่หนึ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนดูอ่ะ อยู่ข้างบน ตรงนี้ สิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนดูนะครับ มันอยู่ตรงนี้ ก็คือเมื่อตะกี้นี้ถ้าเกิดเราขึ้นบันไดเลื่อนมาเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะขึ้นมาตรงนี้ถูกไหมครับ สิ่งที่เราจะเจอก็คือบันได จางๆ นี่คือบันไดที่แบบ ยาวขึ้นไป แบบ ประมาณหลายชั้นเลยอะ ประมาณ สี่ห้า ชั้นได้มั้ง จำนวนชั้นเนี่ยคือจำ จำไม่ได้นะครับ แต่ว่าบันไดเนี่ยจะสูงขึ้นไป แล้วก็ เนี่ยในแต่ละขั้นก็จะมีไฟแบบนี้อยู่นะครับ นี่ ตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะแบบเปิดไฟเป็นแบบคล้ายๆกับ illumination ประมาณนั้น ตอนที่เราไปเนี่ยเป็นหน้าหนาว พอดีนะครับ แล้วก็ ตรงบันไดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะเป็นจุดชมไฟตอนหน้าตอนตอนช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสอย่างนั้นนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เรียกว่า illumination อีกที่หนึ่งที่ ที่ทุกคนต้องมาแล้วก็สวยมากจริงๆนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศดีมาก และถ้าเกิดใครที่แบบรู้สึก ชมแบบชมไฟแล้วรู้สึกหนาวมากไม่ไหวแล้ว ก็คือข้างๆเนี่ยก็จะมี ก็จะมีแบบประตูเข้าไปในห้างอีเซตันได้ทุกเมื่อนะครับ ก็สามารถเข้าไป เข้าห้างได้เหมือนกัน แต่อย่าลืมว่าห้างปิดสองทุ่ม นะครับ โอเค จุดอีกจุดหนึ่งที่เราอยากให้ดูก็คือข้างบน ข้างบนสุดเลย ข้างบนสุด นี่คือจุดข้างบนสุดนะครับ ถ้าเกิดแบบเดินขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะ จะเจอสิ่งที่เรียกว่าดาดฟ้า ใส่คำว่าสิ่งที่เรียกว่าทำไมอ่ะ <laughs> ก็จะเจอดาดฟ้าของตึกนะครับ ซึ่งดาดฟ้าเนี่ย จะเป็น ลักษณะประมาณนี้ เราก็สามารถ เราก็สามารถที่จะแบบดูวิวของเมืองได้ เยอะเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าติดก่อสร้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะหาภาพที่ค่อนข้าง ชัดกว่านี้นิดนึง นี่จะเป็นลักษณะตอนกลางคืนนะครับ กลางคืนมันจะดูแบบมืดๆน่ากลัวนิดนึงนะ แต่ว่า ลองดูนะ เราจะเห็นแบบวิวของเมืองเกียวโตได้แบบได้แบบสวยงามมาก แล้วก็จะเห็นแบบ อ่าเกียวโตทาวเวอร์ค่อนข้างสวยงามชัดเจนมากเลยนะครับ นี่ ให้ดูรอบๆ แต่ว่าไฟมันจะมืดมืด มืดมืดๆแบบ อืมนะ เข้าเข้าใจ feel ไหมว่ามัน ถ่ายถ่ายอันนี้ออกมาก็ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควร อันนี้ถ่ายเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยนะ ก็ยังแบบ มืดๆเลย ทึมๆ แต่ว่าข้างบนสวย แล้วก็ขึ้นฟรีด้วยนะ ที่สำคัญขึ้นฟรีด้วยนะครับ แต่ขอเตือนสำหรับคนที่จะขึ้นไปหน้าหนาว หนาวมาก <laughs> หนาว หนาวจริงๆ หนาวสั่น เพราะว่าข้างบนเนี่ยลมพัดแรงมากนะครับผม โอเค ถือว่า สถานที่แรก mission แรก เคลียร์ เราได้ไปที่เกียวโต station แล้วนะครับ ที่ที่สองที่เราจะมุ่งไปก็คือวัด โทจิ วัดที่สองนะครับก็คือวัดโทจิ วัดโทจิเนี่ย ก็เป็นวัดที่มีสัญลักษณ์ที่หลายๆคนอาจจะจำได้ก็คือมีเจดีย์ห้าชั้นอยู่ในวัดนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราเรามาอยู่ฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองไปดูใกล้ๆนะ นี่เป็นเจดีย์ห้าชั้นนะครับ อยู่ตรงนี้ แต่ว่าทางเข้ามันไม่ได้อยู่ทางนี้ <laughs> ทางเข้าอ่ะอยู่อยู่ฝั่งตะกี้นี้ อยู่ตรงประตูตรงนี้นะครับ อยู่ประตูตรงนี้ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วอ่ะ เราก็ด้วยความที่มาเที่ยวนานแล้วเนาะ เราก็เริ่มจำไม่ได้แล้วว่าตอนที่เราไปเที่ยวอ่ะ เราเข้าประตูไหน <laughs> เพราะว่า ตะกี้ที่เช็คใน Google เนี่ย เหมือนเข้าได้หลายประตู แต่ว่าตอนนั้นที่เราเที่ยวจำได้ว่า เข้าได้ประตูเดียวนะ เพราะว่าต้องเสียตังค์เข้า โอเค เดี๋ยวเราจะวาร์ปเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น hall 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 หนึ่งนะครับที่จริงๆแล้วว่าเราสามารถซื้อของที่ระลึกได้ในในตรงนี้เรียกว่าอะไรอะ hall ภาษาอังกฤษคือ hall ก็อาอารามในอารามนี้ได้นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ตรงนี้ก็คือโกชูอิน โกชูอินก็จะเป็นแบบให้เขาเขียนยันในสมุดสมุดที่เก็บรวบรวมยันของแต่ละวัดหรือศาลเจ้าได้นะครับ ก็มาตรงนี้นั่นเอง แล้วนี่จำไม่ได้ว่าเหมือนซื้อตั๋วจะต้องซื้อตรง รู้สึกจะต้องซื้อตรงนี้มั้งครับ อันนี้ก็จำจำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน นี่นะครับ แต่ว่าตอนที่เข้าไปก็คือเข้าไปตรงนี้เลย นี่บืดเข้ามาแล้ว <laughs> โอเค ระหว่างที่เราจะเดินไปนะครับ แน่นอนครับ ความญี่ปุ่นก็จะต้องมี vending machine ตู้กดน้ำอัตโนมัติอยู่ข้างทางตลอดเวลา ตอนที่เราไปเนี่ย ตรงข้างๆเนี่ย จะมีขายไอศครีม นี่ไง มีขายจริงๆด้วย มีขายไอศครีมอยู่ แต่ว่าอันนี้น่าจะมาเย็นแล้ว ไอศครีมปิดแล้ว <sighs> อยากกินไอติม โอเค นี่ในในขณะที่แบบกำลังรับชมภาพสวยๆนั้น เดี๋ยวเราจะอธิบายตัวประวัติของวัดด้วยละกันนะครับ จากที่เราไปค้นมาในในเว็บของวัดโทจิเอง กับจากในหนังสือหลายๆเล่มนะครับ รวมถึงในหลายๆเว็บเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะให้เครดิตเอาไว้ข้างล่างนะครับ ใน description เนาะ ตัววัดโทจิเนี่ยเป็นวัดหลวงที่สร้างขึ้นในปีคศเจ็ดร้อยเก้าสิบหก โดยจุดประสงค์เพื่อเอาไว้ให้ช่วยคุ้มครองประเทศชาตินะครับ แล้วก็เป็นวัดพุทธนิกายวัชรยานลัทธิชินกรแห่งแรกของญี่ปุ่น ทีนี้ถ้าใครที่รู้ภาษาญี่ปุ่นนะครับ จะรู้ว่าวัดโทจิเนี่ย เขียนด้วยตัวอักษรคันจิสองตัวก็คือโทกับจิ โทตัวนี้เนี่ย แปลว่าทิศตะวันออก โทตัวนี้ก็คือฮิกาชิครับ ทิศตะวันออก แล้วทีเนี้ยมีวัดตะวันตกไหม มีแบบวัดตะวันตกที่เป็นนิชิจิหรือเปล่า คำตอบก็คือมีครับ นี่อ่านว่าไซจิ วัดไซจิเนี่ยสร้างขึ้นมาคู่กับวัดโทจิเลยนะครับ จริงๆนะครับสร้างขึ้นมาพร้อมกันเลยวัดโทจิกับวัดไซจิเนี่ย แล้วก็จะมีประตูที่ชื่อว่าราโจมงอยู่ระหว่างกลางทั้งสองวัดนะครับ แต่ว่าวัดไซจิกับประตูราโจมงเนี่ยหายไปตามกาลเวลานั่นเอง แต่ว่าร่องรอยของวัดไซจิเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้ยังมีอยู่ที่สวนเล็กๆที่ชื่อว่าคาราฮาชิไซจิโคเอง ส่วนร่องรอยของประตูราโจมงเนี่ยอยู่ที่สวนเล็กๆเหมือนกันครับ สวนคาราฮาชิฮานาโซโนะโคเองนะครับ โอเค ในส่วนประวัติก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้เนาะ เอาไว้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ว่า เอ๊ะ วัดโทจิ วัดตะวันออก มีวัดตะวันตกไหม มีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของที่เป็นแลนด์มาร์คต่างๆเลยละกันนะครับ จุดเด่นๆเนี่ยของวัดโทจิเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม อาคารด้วยกัน สาม อารามนั่นแหละครับ อารามแรกนะครับก็คือเป็นหอหลักของวัดนะครับ ประดิษฐประดิษฐานพระไภสัชยครุคถาคตสูง สาม เมตร สิ่งที่สองนะครับก็คือมันดาลา สาม มิติ แล้วก็อันดับที่สามนะครับก็คือ เจดีย์ ห้า ชั้นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดู เจดีย์ ห้า ชั้นกันก่อนนะครับ เจดีย์ ห้า ชั้นอยู่ตรงนี้เนาะ ขอบคุณ Google นะครับที่พามาในตอนที่ เจดีย์ กำลังซ่อม <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวาร์ปเพื่อมาดูภาพ เจดีย์ ชัดๆกันแล้วกันนะครับว่ามันมีไหม นี่เป็นภาพที่น่าจะเป็นทางวัดเนาะ อัพขึ้นมานะครับในระบบ Google ก็จะเป็นข้างในของ เจดีย์ นะครับ เจดีย์ ห้า ชั้นเนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้มีเสาหลักอยู่ตรงกลาง ถ้าใครเคยเล่นโปเกมอนภาค Gold Silver หรือ Heart Gold Soul Silver เนี่ย ก็จะมี เจดีย์ อันหนึ่ง เจดีย์ อุซุโบะนะ ที่จะมีเสาอยู่ตรงกลางแล้วแบบสั่นไปสั่นมาเนี่ย จริงๆก็จะเป็นภูมิปัญญาของชาวเกียวโต ภูมิปัญญาโบราณของคนญี่ปุ่นนะครับ ที่เวลาสร้างเจดีย์ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีเสาตรงกลางที่เหมือนกับไม่ได้ยึดอะไรกับเสา ไม่ได้ยึดอะไรกับตัวเจดีย์เอาไว้อะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวเจดีย์มีความแข็งแรงในการป้องกันแผ่นดินไหวนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่ามีเสาอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็มีพระพุทธรูปเนี่ยอยู่รอบเสาด้วยนะครับ ตอนที่ไปดูเจดีย์เนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ข้างนอกนะครับ ตัวตัวข้างในเจดีย์เนี่ยเขาไม่เปิดให้เข้าเนาะ แต่ว่าเขาก็จะเหมือนกับแบบเปิดประตูแย้มๆเอาไว้หรือว่าแบบเปิดหน้าต่างให้เราสามารถที่แบบเดินรอบแล้วก็ส่องเข้าไปในเจดีย์ได้นะครับ เท่าที่จำได้ ไม่แน่ใจรู้สึกจะห้ามถ่ายรูปเนาะ ในห้ามถ่ายรูปเข้าไปในเจดีย์แล้วก็ อีกสองอารามเนี่ยที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสูงสามเมตร แล้วก็บรรดาราสามมิติก็ห้ามถ่ายรูปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหารูปในหอหลักกับมันดาราสามมิติดูว่ามีไหม เนื่องด้วยภายในวัดเนี่ยตัวอารามเองเนี่ยห้ามถ่ายรูปข้างในนะครับ ก็เลยไม่มีรูปในอินเทอร์เน็ตให้ดูเลยเนาะ เราก็เลยมาดูรูปกันในวัดในเว็บไซต์หลักของวัดโทจิเองเลยนะครับ ก็จริงๆเขาก็จะมีอธิบายแล้วก็มีรูปประกอบดูด้วยนะครับ แต่ว่าเว็บไซต์เขาค่อนข้างน่าเกรงขามนิดนึงเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ภาพนี้ก็จะเป็นภาพของพระพุทธรูปนะครับ ชื่อพระพุทธรูปพระไภสัชยคุรุตถาคต อืม พอเป็นชื่อบาลีสันสกฤตแล้วอ่านยากนิดนึงนะครับ ตัวพระพุทธรูปเนี่ยก็สูงสามเมตรเลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่า คือภาพที่เห็นเนี่ยจะดูเล็กนะ แต่ว่า แท้จริงแล้วเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ย องค์ท่านเนี่ยจะสูงมาก คือสูงจรดเพดานเลย แล้วก็ให้ความ เกรงขาม เกรงขาม น่าเคารพ น่ากราบไหว้มาก คือดูศักดิ์สิทธิ์ ดูเกรงขามมากอะ่ะ แล้วก็ศิลปะข้างในนั้นแบบแกะสลักได้แบบสุดยอด คือสวยมากอะ่ะ แล้วละเอียดมาก แล้วก็ อาจะเห็นข้างหลังนะครับ ที่เหมือนเป็นแบบแผ่นรัศมีข้างหลังก็คือสูงมาก แล้วจะเห็นตัวยอดเนี่ย เขาก็ไม่ได้แบบว่าเป็นแผ่น ไม่ได้เป็นแผ่นแบบตรงๆนะ ทุกทุกอย่างทุกองค์อะแผ่นของเขาอะข้างหลังอะก็จะเหมือนกับ โค้งมาข้างหน้าด้วยเหมือนกัน อือฮึ ถ้า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ลองเข้าไปดูนะครับ ลองไป ใช้เวลาซึมซับศิลปะวัฒนธรรมที่อยู่ในนั้นเหมือนกัน เพราะว่า สวยงามจริงๆ ต่อมานะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจของวันนี้ก็คือ มันดาราสามมิติ ภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่า ริไตมันดาระนะครับ มันดาราเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนึกถึง ภาพศิลปะทิเบต ที่เวลาคนนึกถึงแบบ พระทิเบตเขาจะแบบวาดรูปทรายอย่างเงี้ยเขาก็จะวาดรูปทรายเป็นแบบวงกลมอะเนาะ อันนั้นน่ะก็คือมันดารานั่นเอง แต่ว่ามันดาราของวัดนี้เนี่ยจะทำเป็นรูปสามมิติก็จะขึ้นออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยครับ มีพระโพธิสัตว์ เรียงองค์เทพเรียงตามนี้เลยนะครับ ก็ก็จะตามในหนังสือไกด์บุ๊กเนี่ยเขาก็จะบอกว่าประดิษฐานพระพุทธรูป วิเทหราชท้าวสักกะเทวราช แล้วก็องค์อื่นๆรวมอีก ยี่สิบเอ็ด พระองค์เลยนะครับ ซึ่งในมันดาลาเนี่ยเขาก็จะวางตำแหน่งตามโลกและจักรวาลตามคำสอนของลัทธิวัชรยานนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าที่เนี่ยไม่ให้ถ่ายรูปนั่นเองนะครับ องค์พระก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ว่านี่นี่คือตำแหน่งของ ของมันดาลานะครับ ซึ่งชื่อของพระพุทธรูปเนี่ยก็หรือว่าชื่อขององค์เทพเนี่ยเรียกได้ว่ายาก <laughs> ยากเพราะว่าบางทีก็เป็นภาษาจีน บางทีก็เป็นคำศัพท์ที่ถอดออกมาจากสันสกฤตอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับ คือค่อนข้างยากเหมือนกันแน่นอนครับว่าเราไม่สามารถที่จะถ่ายรูปออกมาได้ แต่เราสามารถซื้อสินค้าของทางวัดที่ขายออนไลน์ได้นะครับผมเนื่องจากอีกสี่สถานที่ที่เราจะไปมโนทริปกันเนี่ยใช้เวลาเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เราเลยจะขอแยกอีกสี่สถานที่เนี่ยเป็น อี พี หนึ่ง part สอง นะครับ ซึ่งจะออกตามมาในเร็วๆนี้นี่แหละ คอยติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็คอยติดตาม อี พี หนึ่ง part สอง กันเร็วๆนี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า